สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆ สร้างเสื้อแฟชั่นนะคะ เป็นเสื้อคอกลมแขนกุด เจาะด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นจีบทวิตนะคะ เป็นจีบทวิตหายลงไปถึงชาย จะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ เป็นเสื้อตัวปล่อย เพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นเสื้อขึ้นมาก่อนนะ เพื่อนๆดูที่ EP หนึ่งเจ็ดแปด นะคะ การสร้างเสื้อตัวปล่อย ทีนี้มันก็จะแตกต่างก็คือการบวกสัดส่วนของรอบรักแร้ เพราะว่าเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ ตัวในส่วนของรอบอกนะคะ ให้บวกหลวมตามชอบของเรา แต่ในหน้าปกเขาจะไม่ได้บวกหลวมเยอะนะคะ ก็จะบวกอยู่ที่หกเซนนะคะ เพื่อนๆเลือกดูนะคะว่าหุ่นและส่วนทรงของเราเนี่ย เราเป็นคนรูปร่างผอมหรือว่าตัวใหญ่ตัวอ้วนให้เลือกบวกตามสัดส่วนของเรา ในส่วนส่วนของรอบอกนะคะ บวกหกถึงแปดถึงสิบ ซีเอ็ม นะคะ ตามสัดส่วน ในส่วนของสะโพกเป็นเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ บวกไปที่ ห้าถึงหก ซีเอ็ม นะคะ ในส่วนของรอบวงแขนนะคะ เป็นเสื้อแขนกุดนะ บวก สามถึงสี่ถึงห้า ซีเอ็ม ตามสัดส่วนนะคะ รอบวงแขนบวกหลวมนะคะ สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกำหนดตัวยาวของเสื้อเราอะเราต้องการเท่าไหร่กำหนดขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้ากำหนดมาให้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วจากปุ่มคอนะคะ วัดเอียง ยี่สิบเจ็ด นิ้วถึงไหนติ๊กนะคะ ความยาวเสื้อแล้วแต่เรานะคะ ขีดเลย ชายเสื้อเขาจะโค้งนิดหน่อยนะคะ ก็จะโค้งนิดหน่อย ตีตรงลงไปเลยนะคะ พอเราขีดกำหนดความยาวเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยวัดขึ้นมาเลยนะคะ จากจุดที่เรากำหนดความยาวเสร็จนะ วัดขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ วัดขึ้นมา หนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ ชายเสื้อเขาจะโค้งหน่อยๆหนึ่งแบบนี้นะ เพื่อนๆจะใช้เส้นตรงก็ได้แล้วแต่นะ ตีพับจากจุดกลางตรงนี้ลงไปเส้นตรงหาเส้นสะโพก ระหว่างกึ่งกลางของเส้นหน้าอกถูกต้องไหมคะ จากจุดนี้กึ่งกลางนี่ค่ะ คร่าวๆ เส้นเขาจะได้สม่ำเสมอกันนะคะ พับเลยตรงกึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยกลิ้ง ส่วนชายด้านหน้าที่เราโค้งเมื่อกี้ไปใส่แผ่นหลังนะคะ ชายเสื้อเขาจะได้สม่ำเสมอกันนะ นี่ค่ะ เป็นเทคนิคของช่างเนาะ เรามาบอกต่อกันนี่ค่ะ แล้วก็โค้งเลย เราจะได้ชายเสื้อ ชิ้นหน้าและชิ้นหลัง balance กันนะคะ หลังจากที่เราโค้งชายเสร็จก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะนี่ค่ะ ตีบานในส่วนของเสื้อ เดี๋ยวก็จะแต่งนิดหน่อยนะคะ เขาไม่สวยเขาจะแต่งให้ชายเขาออกไปนิดหน่อยนะนี่ค่ะ ตรงนี้เราสามารถแต่งได้นะคะเพื่อนขานี่ดูความเหมาะสมนะนี่ค่ะ นี่เราแต่งเลย เพราะว่าชายเสื้อเขาดีดนะคะ นี่ค่ะ เราแก้ไขตามหน้างานนะคะแก้ไขตามหน้างานค่ะนี่ค่ะ เสริมกระดาษในส่วนที่เข้าแหว่งไปในส่วนของชิ้นหลังนี่ค่ะ คือเราแก้ไขตามตามหน้างานนะคะทุกส่วนของแพทเทิร์นเนี่ย ต้องการให้ชายเขาดีดออกไปนิดหน่อย ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เกยกัน แล้วก็กลิ้งออกไปเลยนะคะตรงจุดนี้ นี่ค่ะ ก็จะแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นนะคะตามหน้างานที่ก้อยทำนะ เพื่อนๆกดติดตามช่องไว้นะคะเผื่อแบบเสื้อที่ก้อยทำถูกโฉลกกับเราจะได้ไปตัดใส่หรือว่าตัดให้ลูกค้าได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นงานจริงของก้อยนะ จะได้ไปเป็นแนวทางในการทำแพทเทิร์นได้นะคะ ตัดตะเข็บข้างออกไปค่ะ ทุกครั้งเวลาตัดนะคะเพื่อนขาตรงส่วนของตะเข็บข้างเนี่ย เราจะต้องเช็ควงแขนเดี๋ยวก้อยขออนุญาตจัดแจงตรงนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ทุกครั้งเวลาเราตัดในส่วนของตะเข็บข้างเข้าแยกออกจากกันแล้วนะคะ เราจะต้องเช็คตรงจุดนี้นะคะ ว่าเขาโค้งสวยไหมนะคะถ้าเขาเป็นมุมแหลมจิ้มลงไปเราจะต้องแต่งนะคะแหลมแบบนี้เราจะต้องแต่งให้เขาโค้งสวยนะคะตรงนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่ามองข้ามนะหลังจากที่เราตัดแยกออกมาทุกครั้งเราจะต้องปรับไหล่นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนกุดหรือเสื้อมีแขนเราจะต้องปรับไหล่ พับส่วนไหล่หลังตรงนี้ก็จะจะบอกบ่อยๆพูดบ่อยๆเพราะว่าก็จะต้องปรับไหล่ทุกครั้งในแต่ละตัวละเสื้อละทรงของแพทเทิร์นเนี่ย นะคะก็ก็เลยจะบอกไปในคลิปไปเลยนะคะพับไหล่หลังหาไหล่หน้าเลยนะคะแล้วก็เช็คเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมอย่างที่ก้อยพาทำนะถ้าเพื่อนๆท่านไหน ทำเป็นแล้วก็ เลื่อนผ่านนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาก็ดูกันเพลินๆแล้วกันเนาะเช็คจากจุดนะคะที่เราโค้งวงแขนด้านหลังหาด้านหน้าเช็คเลย เส้นตรงแบบนี้นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เส้นตรงหารสองค่ะเพื่อนๆขาวัดได้เท่าไหร่เราหารสองนะคะหารสองแล้ววัดจากชิ้นหลังขึ้นมาเลยเท่ากับจุดที่เราหารสองติ๊กนะคะ ติ๊กเลยค่ะนี่ค่ะคือตรงจุดนี้ที่เราหารสอง พอเราติ๊กเสร็จเราวัดขึ้นมาหนึ่งเซนครึ่งค่ะจากจุดที่เราหารสองนะชิ้นหลังเราจะบวกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเซนครึ่งค่ะให้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้าหนึ่งเซนครึ่งนะคะเสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังนะ นี่ค่ะ แล้วก็ตีโยงจากเส้นคอนะคะเพื่อนค่ะ จากเส้นคอขอโทษค่ะ เส้นคอนะนี่ปุ่มคอตีโยงนะคะจากเส้นปุ่มคอหาเส้นที่เรา ปรับชิ้นหลังขึ้นมาหนึ่งเซนครึ่งนี่ค่ะ ตีไปเลยนะคะนี่ค่ะ พอเราปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยเราเปิดกระดาษแผ่นนี้ขึ้นมา แล้วเราเช็คเลยนะคะจากชิ้นหน้าเนี่ยจากเส้นเดิมของเราเนี่ยลงมามันกี่เซน บางตัวไม่ถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะบางตัวก็จะอยู่ที่หนึ่งเซนเราวัดเลยว่าเท่าไหร่นะคะ จากเส้นเดิมของไหล่หน้าลงมาหนึ่งเซนครึ่งหรือหนึ่งเซนอะไรประมาณเนี้ย อ่าลงมาหนึ่งเซนครึ่งเนาะตรงนี้ฉะนั้นจากชิ้นหลังเราก็ยกขึ้นมาเท่ากับไหล่หน้าที่เขาลงไป ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือไหล่ด้านหลังสูงกว่าไหล่หน้า หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนครึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือการปรับไหล่นะคะให้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้านะคะนี่ค่ะ เส้นนี้เราไม่เอานะคะ ทุกครั้งนะคะก่อนจะปรับไหล่เราจะต้องเช็คก่อนนะเช็คก่อนทุกครั้งค่ะไม่ใช่ว่าปรับยกขึ้นมาเลยนะคะเราจะต้องปรับก่อนนะ นี่ค่ะพอปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเราก็แต่ง เช็คความสวยงามของจุดนี้นะคะ เนาะนี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนกุดหรือเสื้อมีแขนนะคะทำเหมือนกัน พอเสร็จแล้วนะในส่วนของรอบคอ เราจะมาวาดในส่วนของคอแล้วก็แขน แขนเสื้อแขนกุดตัวนี้นะคะ จะต้องเก็บนะคะเราจะต้องเก็บ ก็จะเก็บ จากเส้นบ่านะคะแบบนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอียงแบบนี้นะคะ ตรงคอไม่ได้กว้างมาก ไม่ต้องเก็บก็ได้ นะในส่วนของคอนะ ถ้าเพื่อนๆทำคอกว้างนะคะเก็บลงมาเลย เอียงแบบนี้นะคะในส่วนของคอนะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเก็บให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะถ้าคอกว้างมากก็เก็บสักนิดหน่อยในส่วนของคอนะคะเก็บ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เซนครึ่งเซนค่ะเก็บคอตรงนี้นะในส่วนของรักแร้เก็บ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะในส่วนของชิ้นหลังก็เหมือนกันตีเลยนะคะจากเส้นบ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ นี่เลย ก็ขออนุญาตตัดนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อตัวปล่อยค่ะจะเก็บเอียงแบบนี้นะ นี่ค่ะ แขนเขาจะได้กระชับนะ พอเราปิดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงชิ้นหลังนี่ค่ะ เห็นส่วนต่างที่เขายื่นออกไปไหมนิดเดียว นะคะนิดเดียวเราก็แต่งซะนี่ค่ะนิดเดียว แทบจะไม่ได้แต่งด้วยซ้ำค่ะ จากนั้นเราเก็บชิ้นหน้าต่อเลยนะคะ ในส่วนของคอนะ การปิดคอหรือว่าปิดรักแร้นะคะ เราจะเก็บด้านบนลงมาหรือว่าเราจะเอาด้านด้านด้านล่างทับด้านบนตรงนี้ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่มีผลอะไรเหมือนกันนะคะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเก็บเลย นี่ค่ะในส่วนของรักแร้นะเพราะว่าเขาเป็นเสื้อตัวปล่อย ขออนุญาตหมุนนะคะ คอ เดี๋ยวจะมาแยกจีบตรงทวีตด้านหน้านะคะว่าเราจะแยกยังไงนะ ตรงนี้กระดาษเขาย่น วงแขนของเราตรงนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาเพื่อนๆจะ มือใหม่จะตกใจเวลากระดาษเราเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปตกใจเขานะเวลาเขาย่นๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตกใจเขานะแล้วก็แค่แต่งแล้วตัดเขาออกไปเพราะว่ามัน มันเป็นส่วนเกินของไซส์ของเราอยู่แล้วนี่ค่ะนี่ค่ะตัดเขาออกไปอย่างนี้นะ ตรงส่วนของคอนะคะคอลึกนะเอาวัดลงมาเลยคอกลมตรงนี้ นะคะจากเส้นฐานคอของเราตรงจุดนี้นะคะวัดลงมาสองเซนครึ่งค่ะ นะจากจุดนี้วัดลงมาสองเซนครึ่งค่ะ คอกว้างวัดออกไปสองเซนครึ่งเช่นกันนะคะ โค้งคอเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วที่เรามีนะคะเป็น เป็นอะไรที่วางแล้วมันจะได้จังหวะเลยนี่ค่ะช่วงอ่า นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ วางเลยค่ะคอกลมอยากได้กลมแคบกลมกว้างมันขึ้นอยู่กับเรานะคะหมุนหาเลยนี่ค่ะ ในส่วนของไหล่นะคะปลายไหล่ที่เราจะตีล้ำเข้ามาเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้ไม่อยากได้ไหล่ล้ำนะ อยากได้ไหล่พอดีส่วนไหล่ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเก็บเข้ามานะตัวนี้ในแบบของเขาก็จะเก็บล้ำเข้ามาสองเซนครึ่งนะคะจากปลายไหล่เก็บเข้าไปสองเซนครึ่งค่ะ เพราะว่าลูกค้าต้องการให้เขาล้ำนิดหน่อยนะคะสองเซนครึ่งแล้วใช้ไม้บรรทัด ยูเคิร์ฟหรือหัวนกแก้วของเรานะคะนี่ค่ะวาง ให้เขาเรียวมาหาเส้นบ่า หรือจะกินเส้นบ่านิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะแล้วแต่นะนี่ค่ะ แล้วแต่เรานะ ความดูความเหมาะสมนะคะเพื่อนค่ะ ถ้ากลัวโป๊ก็ไม่ต้องให้กินเส้นบ่านะนี่ค่ะ วางเลยนะคะเก็บเข้าไป สองเซนนะจากปลายไหล่นี่ค่ะกินเส้นบ่าเข้ามานิดๆหน่อยๆนะนี่ค่ะมันแล้วแต่เรานะคะ พอเราวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของชิ้นหน้านะคะนำชิ้นหลังมาวางเลยค่ะ พับเส้นไหลที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงจุดนี้นะ นี่ค่ะ วางทาบให้ปุ่มคอชนกันนะคะเพื่อนค่ะตรงปุ่มคอจุดตรงนี้ให้ชนกันนะชนกันเสร็จ ในส่วนของคอด้านหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่ด้านหลังก็กว้างออกไปเท่ากันจากจุดนี้มาสองเซนครึ่งด้านหลังก็สองเซนครึ่งเช่นกันนะคะจุดเอาไว้เข้มๆในส่วนของปุ่มคอด้านหลังนะนี่ค่ะ ในส่วนของปลายไหล่นะคะชิ้นหน้าเราเก็บเข้ามาเท่าไหร่ด้านหลังเราก็เก็บเข้ามาเท่ากันก็คือสองเซนครึ่งเช่นกันติ๊กเข้มๆค่ะ ในส่วนของคอลึกด้านหลังนะคะวัดลงไปหนึ่งเซนค่ะจากจุดนี้วัดลงไปหนึ่งเซนนะคะ คอ เขาจะเป็นคอกลม สวมหัวไม่ได้นะคะจะต้องเจาะหยดน้ำด้านหลังช่วยนะคะ โค้งเลยค่ะ หยดน้ำนะคะจากปุ่มคอที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยวัดลงไปประมาณสิบเซนหรือสิบสองเซนนะคะแล้วแต่เรานะ สิบถึงสิบสองเซนได้นะคะติ๊กแล้วเราโค้งหยดน้ำนะคะใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟ นี่ค่ะตามรูปโค้งให้สวยงามค่ะเจาะหยดน้ำช่วยนะคะเราจะได้สวมหัวได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังนะตรงวงแขนเราก็โค้งเลย การโค้งวงแขนจะกินบ่าหลังเยอะกี่มากน้อยมันขึ้นอยู่กับเรานะคะถ้าไม่อยาก ถ้ากลัวโป๊ก็ไม่ต้องไปกินเส้นบ่าหลังเยอะนะคะ ให้ดูความเหมาะสมนะให้ดูความเหมาะสมค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยตัดออกไปเลยค่ะ ในส่วนของคอเราจะไปกุ้นกลมก็ได้นะคะคอแขนตรงนี้แล้วแต่เรานะก็แนะนำว่ากลับสาบไม่สวยนะคะในส่วนของคอและแขนเสื้อทรงนี้นะ แนะนำให้กุ้นนะคะ ชิ้นหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆก็ตัดตรงจุดนี้ออกไปตัวนี้ก็จะไม่ได้ตัดนะในส่วนของรูปหยดน้ำถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่พอที่จะเย็บเก่งแล้วเนาะ ใช้เย็บริมเล็กๆตรงนี้ตัดเป็นคอหยดน้ำใช้เย็บริมเอา ก้อยเคยลงให้ดูนะคะการเย็บริมเล็กๆตรงนี้ก็สวยเหมือนกันแต่ถ้าเราจะไปกลับสาบก็ได้แล้วแต่เราหรือถ้าเราจะกุ้นกลมตรงหยดน้ำก็ได้นะคะเลือกให้เลือกใช้ที่ที่เราชอบนะคะที่เราถนัดในการตัดเย็บเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในจุดของคอตรงนี้ก็จะตัดออกไปก่อนนะเดี๋ยวจะแยกตรงจีบทวิตนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องส่วนของชิ้นหน้า ชิ้นหลังเสร็จแล้ว คอตรง ก็ขออนุญาตดูแบบก็แป๊บหนึ่ง ก็จะเป็นเหลี่ยมนี่ค่ะ จากเส้นที่คอเราวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงจุดนี้ นี่ค่ะ เขาจะคล้ายๆรูปเพชรเนี่ยวัดลงมาเลยนะคะเพื่อนคะจากจุด จุดปุ่มคอที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยวัดลงมาแปดเซนนะคะแปดเซน นะคะแปดเซน แปดเซนแบ่งครึ่งสี่เซน เนี่ยตีเส้นแบบนี้นะคะตีเส้นแบบนี้วัดลงมาจากคอที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ลงมาแปดเซนแล้วติ๊กนะคะแปดเซนแบ่งครึ่งได้สี่เซนจากเส้นจุดที่เราแบ่งครึ่งสี่เซนตรงจุดนี้นะคะอ่ะ วัดออกมาสองเซนครึ่งนะคะเพื่อนคะจากจุดนี้วัดมาสองเซนครึ่ง ตีเส้นให้เขาเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะคะนี่เลย นี่ค่ะ ให้เขาเป็นรูปทรงลักษณะนี้ตรงนี้เราจะไปเจาะ นะคะ ถามว่าจำเป็นต้องวัดลงมาแปดเซน เท่านั้นหรือตรงนี้ไม่จำเป็นนะคะแล้วแต่ชอบนะแปดเซนก็ได้สิบเซนก็ได้สิบสองเซนก็ได้แล้วแต่เราถ้าแปดเซนนี่ก็คือปกติไม่โป๊นะไม่โป๊นะแทบจะไม่โป๊เลยเพราะว่าจุดยอดอกเราตรงจุดนี้ เราเจาะตรงจุดนี้ถูกต้องไหมคะนี่คือจุดอกห่างของเราอกสูงของเราตรงจุดนี้ ตรงหยดที่เขาแหลมตรงนี้ไม่โป๊ถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้กว้างลึกหน่อยแล้วก็เอาลงมาได้แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราพอเราได้รูปทรงลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะวัดจากปุ่มเส้นกลางคอของเรานะคะจากจุดนี้เข้ามาเลยค่ะห้าเซนนะคะจากจุดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะจากจุดนี้นะเข้ามาห้าเซน เส้นกลางคอวัดเข้ามาห้าเซน นี่ค่ะแบบนี้นะ ก็ขออนุญาต ตัดออกไปเลยนะ เดี๋ยวจะแยกตรงทวิตค่ะ ตรงนี้มือใหม่บางทีเขาก็จะงงกันนะคะอันนี้ตัดออกไปเลย จากเส้นกลางคอวัดเข้าไปห้าเซนนะคะใช้ไม้บรรทัดของเรานะคะ นี่ค่ะ ตีจากเส้นที่เราวัดเข้าไปห้าเซนเนี่ยตีลงไปหาชายเสื้อนะคะแบบนี้นะ นี่ค่ะ ตีลงไปหาชายเสื้อ เห็นไหมคะ แบบนี้นะตีแบบนี้ค่ะจากคอกลางหน้าวัดเข้าไป ห้าเซนติ๊กขีดเส้นทีนี้เราจะมาตัดแยกนะคะ เราจะตัดแยกเสริมกระดาษนะ ตัวนี้แบบการสร้างแพทเทิร์นไม่ได้ยากนะคะไม่ได้สับไม่ได้ซับซ้อนสักเท่าไหร่แต่ว่ามันจะงงหน่อยถ้ามือใหม่เขาจะงงนะคะจะงงนิดๆหน่อยๆอ่าพอเราแยกเสร็จตรงจุดนี้นะคะเพื่อนๆขาก็จะแยก ตรงนี้กี่เซนเดี๋ยวก็จะกะให้นะ จะพับมาให้ถึงชนตรงจุดนี้เลยว่ากี่เซน เราอยากรู้ว่าเราตอนแยกตรงนี้กี่เซนเราใช้ตรงเส้นที่เรา ตัดตรงจุดนี้นะจากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดว่ากี่เซน ห้าเซนเมื่อกี้เราวัดเข้าไปห้าเซนเนาะฉะนั้นก็จะแยกอยู่สิบเพราะว่าเวลาเราทบเข้ามามันจะได้ห้าเซนจะได้มาชนตรงกลางพอดี อันนี้งงไหมคะเพื่อนๆคะเราต้องการจะให้จีบมาชนตรงกลางพอดีเราวัดเลยว่าจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ว่ากี่เซน แล้วเราเพิ่มไปอีกถึงเท่าตัวก็คือวัดจากจุดนี้มาห้าเซน เราก็จะแยกทั้งหมดคือสิบเซนตรงช่องนี้เราจะแยกสิบเซนนะคะเพราะว่าเวลาเราพับเข้ามามันจะชนตรงกลางหน้าพอดีนะตัวนี้ก็ไปต่อนะ แป๊บหนึ่งนะคะก็ขออนุญาตจัดแจงกระดาษแป๊บหนึ่ง ขีดเส้นนำไว้ก่อนนะ แบบนี้เลย ตัวนี้ติดนำไว้ก่อนนะคะนี่เลย เราจะแยกทั้งหมดสิบเซนนะคะ ติดกระดาษลงไปถึงชายก่อนนะคะ ติดเส้นแรกก่อนเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้ให้เขาแน่นก่อน ก็เจ็บคอขออนุญาตนะคะ จิบน้ำนิดนึง ติดให้เรียบนะคะ ตรงส่วนของด้านล่าง ชายด้านล่างอย่าให้แยกออกจากกันนะคะ ไม่ให้แยกออกจากกันนะ ในชายของส่วนของด้านล่างของชายเสื้อตัวนี้นะคะ ติดเลย พอเราติดเสร็จถึงด้านล่างเสร็จแล้วเรียบร้อยเราวัดเอาจากจุดที่เราติดสกอตเทปตรงนี้เอาไว้นะคะวัดออกไปเลยค่ะสิบเซนนะคะสิบเซนถึงตรงไหน ในส่วนของด้านบนนะคะ ถึงตรงนี้ เราติ๊กเลยเข้มๆนะคะ ตรงนี้สิบเซนที่เราวัดออกไปสิบเซนเนาะ จับตรงนี้มาวาง ส่วนของชายด้านล่างนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ อย่าให้เขาขาดหลุดออกจากกันนะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะ สังเกตนะ นี่ค่ะ ส่วนของด้านบนที่เราวัดออกมาคือสิบเซนนี่ค่ะ แล้วเราก็เริ่มจับกระดาษเขาให้ แน่นในส่วนของด้านล่างก่อน แล้วก็ติดไล่ขึ้นมาจนถึงด้านบนนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตจัดแจงในส่วนของด้านล่างก่อนนะ ส่วนเกินของกระดาษในส่วนด้านล่าง จัดแจงเข้าออกไปก่อน นี่ค่ะที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อย จีบตรงนี้นะ นี่ค่ะที่เราตัดออกไปตรงนี้ ตรงนี้สำคัญคือเส้นแนว นะ ตรงนี้ นี่ค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้เราแยกไปเมื่อกี้สิบเซนนะคะเราก็แบ่งครึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ สิบเซนแบ่งครึ่งก็คือห้าเซน นะคะติ๊ก แล้วเราตีหาเส้นด้านล่างตรงกลาง ตรงกลางเลยนะคะตรงส่วนของด้านล่างเลยค่ะ นี่เลย แบบนี้นะ แล้วเราใช้พับตรงเส้นที่เราแบ่งครึ่งกลางตรงนี้นะนี่ค่ะพับเลย นี่ค่ะ ตรงเส้นนี้ก็จะมาอยู่ตรงกึ่งกลางพอดี นี่ค่ะก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางก็จะเป็นทวิตชนแยก พอดีนะคะ พอเราจับแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยพลิกนะคะเรากดให้แน่นนะคะเพื่อนๆค่ะกดให้แน่นแล้วพลิก นี่ค่ะ พลิกในส่วนนี้ คอด้านหลังนี่ค่ะคอตรงส่วนนี้เห็นไหมนี่คอตรงเนี้ยนี่นี่นี่คอเดี๋ยวก็ทำให้ดูใหม่ เดี๋ยวก็ทำให้ดูใหม่นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงง อันนี้คือคอชิ้นแพทเทิร์นที่เรา นี่ค่ะเราพับเส้นที่เราแบ่งแล้วนะนี่ค่ะเส้นที่เราแบ่งห้าเซนตีหาเส้นกลางพับ แบบนี้นะนี่ค่ะเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ พอพับมาเสร็จให้เข้ามาอยู่ชนด้านหน้านี่ค่ะเราจับพลิกกดให้แน่น นี่คือคอเสื้อคอเดิมของเรานี่ค่ะคือตรงแผ่นนี้นี่ค่ะ กระดาษมันสีขาวเนาะมันดูเป็นแผ่นเดียวกันเพื่อนๆอาจจะงงนี่ค่ะ เราก็แต่งเส้นเดิมของคอเราเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดเป็นคอกลมเลยนะคะ ที่เราร่างตอนแรกนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ทวิตชนนะคะ เขาก็จะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ เวลาเราไปเย็บนะคะเวลาเราไปตัดผ้าเนี่ยเราจะวางสันทบผ้าตรงส่วนของชิ้นหน้าวางสันทบแล้วเรากลิ้งนะคะ เรากลิ้งตรงจุดนี้เส้นนี้เอาไว้นะคะกลิ้งเบาๆไม่ต้องไปกลิ้งไม่ต้องไปกลิ้งแรงนะเพราะว่าเราจะไม่ได้รีดตายเลยลงไปถึงชายด้านล่าง กลิ้งไว้เป็นแนว กลิ้งเส้น ที่เราแยกเส้นกลางแล้วก็เส้นที่เราแยกตรงจุดนี้เอาไว้สามเส้นนะคะ แล้วก็กลิ้งเส้นหยดน้ำที่เป็นเหลี่ยมตรงคอของเราตรงนี้เอาไว้ไปเจาะ ตรงจุดนี้จุดนี้นะคะเราจะกุ้นก็ได้ หรือจะหลบสาบเล็กๆก็ได้ตรงช่องเหลี่ยมตรงนี้ ข้างหน้าเราวางสันทบนะคะพอเรา เจาะตรงจุดของเหลี่ยมตรงด้านหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราค่อยมาจับจีบตรงจุดนี้มาชนกันตรงส่วนของกลางหน้าให้ชนกันนะคะ พอเราจับชนกันเสร็จแล้วนะคะ จีบเนี่ย เขาจะถ่างออกไปก็จะโชว์ในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมที่เราเจาะ ตรงด้านหน้า ก็จะเหมือนกับข้าวหลามตัดนะก็จะเป็นรูปทรงข้าวหลามตัดเพราะว่าจีบจะมาบังเส้นเหลี่ยมตรงนี้เอาไว้นะคะ วิธีทำแพทเทิร์นนะคะเสื้อ แขนกุดแฟชั่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อนค่ะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำนะจะเป็นคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยแบ่งปันให้เพื่อนๆดูตามหน้างานที่ก้อยทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ